มาถึงช่วงทั้งเด็ดทั้งโดนครับวันนี้เราก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเช่นเคยเริ่มกันที่เรื่องแรกดีกว่าครับ
ไปดูหน้าตาของสนามกีฬาโอลิมปิกในประเทศญี่ปุ่นนะฮะ
อ่
อ่า
อันนี้เป็นแบบจำลองนะฮะที่จะมีการก่อสร้างขึ้นนะครับ
า อ่าฮะ
อืม
คุณดรงค์ครับ
ครับ
ค่ะ
หลังจากที่นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะสั่งยกเลิกแผนงานที่จะมีการก่อสร้างเดิมทั้งหมดนะฮะ เพราะว่าใช้งบประมาณสูงถึง สองแสนหกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ล้านเยนเลยนะฮะ ล่าสุดนะครับคณะกรรมการจัดงานโตเกียวโอลิมปิกก็ประกาศผลการคัดเลือกการออกแบบสนามกีฬาใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เยอะมาก ค่ะ
โดยแบบใหม่เนี่ยฮะใช้งบก่อสร้างราว หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านเยนเท่านั้นนะฮะ
อืมอืม
ถูกกว่าแบบเดิมตั้ง หนึ่งแสน ล้านเยนเลยทีเดียว
โอ้ถูกกว่าเยอะเลยนะอ่า
โดยคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ค่ะ
โดยแนวคิดนี้นะครับก็คือต้นไม้และก็ความเขียวชอุ่ม โดยจะมีการปลูกต้นไม้บริเวณระเบียงรอบสนามกีฬาและใช้ไม้เป็นหลังคาอีกด้วยนะครับ
อืม
โอ้อย่างที่เห็นในภาพนะครับน่า
งามมาก
นะคะ
สนใจเหมือนกันครับ
นี่แค่แบบนะคะอยากเห็นของจริง
ระวังนะฮะ อย่าปลูกต้นหูกระจงนะฮะ
ทำไมฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสนามมันจะอะไรประมาณนี้ปลูกติดกับสนามอะไรประมาณนั้นนะฮะ
เอาจ้ะ
ทำไมฮะงงไม่เข้าใจ
ลากเลิกหรือเปล่ามันจะไปชอนชัย
ใช
อ๋อเหรอ
อะไรไห่ม
เหรอครับ
ใช่ครับ
เออนะคะ
อืมนะครับต่อกันที่ของผมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
ค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่ง
หืม
ผู้ชายคนหนึ่งทำไมคะ
ใช่ครับที่มีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจคือจริงๆคือ
สตรอง
อืม
เอาตัวรอด
อื
อ่า
คือต้องการเอาตัวรอดจากกรณีที่มีเหตุดินถล่มนะครับที่จีนนะครับที่เป็นข่าวไปหลายวันที่เป็นเรื่องถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมนะครับ
ม อืมอืม อืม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  ค่ะ จ้ะ
แต่ว่าเขามีการค้นพบชายคนนี้ซึ่งติดอยู่ภายใต้ซากนะครับ
เหรอ
โอ้โห
รอดได้
Oh my god
อื
นะครับชายคนนี้ครับเป็นแรงงานต่างถิ่นจากนครฉงชิ่งวัย
ม
ยี่สิบเอ็ด ปี
ค่ะ
หนึ่งในผู้สูญหาย เจ็ดสิบหก คนจากเหตุดินถล่มในนครเซินเจิ้นครับล่าสุดได้พบตัวแล้วนะครับ
เออ
อ๋อ
ซึ่งอยู่ใต้ซาก
อ๋ออ๋อ
ปรักหักพังลึกกว่า แปด เมตรเลยฮะ
อื ม
โดยเขาเนี่ยมุ่งมั่นเอาชีวิตรอดด้วยการเคาะก้อนหินนะฮะเพื่อส่งสัญญาณให้ทีมกู้ภัยได้รับ
อืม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 
อ๋อ
รู้
อ๋ออ๋อ
และเปิดเผยถึงเหตุผลที่มีชีวิตรอดทำไมรู้ไหม
ทำไมเพราะอะไรคะ
ครับ
เพราะว่านึกถึงหน้าแม่ครับ
อื
โอ้ยขนลุก
ม
นึกถึงแม่ไง
เลยอ่ะ
อ่า
เออเออแบบให้มีแรงฮึด
ว่าต้องอยู่รอดเพื่อแม่
ใช่ไหมคะ
นะครับแล้วก็ใช้ชีวิตโดยการกินกินเมล็ดทานตะวันและผลส้มประทังชีวิตครับ
อืมอืม
อื
มันมาจากไหนอ่ะ
ม
ซึ่งร่วงลงมาในหลุมตอน
อ๋
อ๋อ
ที่เขาติดค้างอยู่
อ
อ๋อโอ้ยโชคดีจัง
ปัจจุบันนะครับอยู่ในความดูแลของแพทย์แล้วโดยอาการโดยรวมนะก็พ้นขีดอันตรายแล้วครับ
เออ ก็โชคดี
อ๋อเดชะ
ก็ผม
นะฮะ
บุญ
ก็หวังให้ทางกู้ภัยจีนได้ค้นพบผู้รอดชีวิตอีก
ผู้มีชีวิตรอดอีก
นะ
อืม
นะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะของนินิวค่ะยังอยู่ในจีนค่ะเป็นเรื่องของเด็กยักษ์
ครับ ฮะ เด็กยักษ์
เด็กยักษ์
เป็นทารกยักษ์นี่แหละ
ทา
โอ้โห
ค่ะ
ทารกแรกเกิดเนี่ยนะ
และเกิดนี่แหละค่ะ
ตัวใหญ่
อืม
แบบตัวยักษ์มากเลยอ๋อไปกันที่ข่าวนี้เลยค่ะเพราะว่าเด็กคนนี้เนี่ยแหมสร้างความตื่นตะลึงให้กับคุณหมอเป็นอย่างมาก
มากเลยเหรอ อ๋อ ครับ
ครับ
เมื่อแม่ชาวจีนวัย ยี่สิบแปด ปีค่ะได้คลอดลูกสาวหนักถึง หกกิโลกรัม
โอ้โห หกกิโลกรัม
ปกติเราจะเห็นเด็กประมาณ สาม สาม กว่านี่ก็หนักแล้วนะ
เออเออ
อ้อสูง ห้าสิบห้า
โห
เซนติเมตรค่ะตัวโตเท่าเด็กอายุ
เออ
หนึ่ง เดือนแถมกินนมมากกว่าทารกทั่วไปถึง
อื ม
สอง เท่า
โอ้โห
โอ้โห
เด็กยักษ์มากทำลายสถิติทารกตัวโตที่สุดของอำเภอสู้หยงค่ะ
เออ เออ
โดยคุณหมอเปิดเผยว่าใช้เวลาทำคลอดราว หนึ่งชั่วโมง
อ
อืม
ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ
ืม
สามสิบสอง ปีที่เขาทำคลอดเด็กทารกตัวใหญ่ขนาดนี้อ่ะ
หนักกว่าถุงข้าวสารนะอืม
แหม่
แต่ดูจากภาพหูใหญ่จริงๆนะคะ
ใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่มาก
แต่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องสุขภาพจะเป็นยังไงต้อง
นั่นแหละสิครับ
ให้คุณหมอ
อาจจะสุขภาพดีก็ได้
หรือเปล่าเออ
เหรอเด็กสมบูรณ์
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันเด็ก
อะนะ
ก็ต้องเด็ก
สมบูรณ์
อืม
สมบูรณ์ซีอิ๊วหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่แล้วเออค่ะ
แหม่ พูดถึงเรื่องของเด็กนะครับ ผมมีเรื่องเกี่ยวกับ เหมือนกับความ
อืม
ความไม่พอใจ
เออ
ของคนนะฮะ
อืมอืม
เวลาไปดูหนังเนี่ยนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็จะไม่ชอบเลยที
ค่ะ
ไม่ชอบ
เดียวสมมุติว่าตัวเองจะต้องไปดูหนังเรื่องนี้ แล้วมีคนมา
อ่ะ
อืม
พูดว่าเรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้
อ๋อเป็นอย่างนี้อย่าง
อ่าตอน
อืม
นี้นะ
จบของมันเป็นอย่างนี้นะฮะเขาเรียกว่าพวก spoil
เรียกว่าสปอยเออ
สปอย
ใช่
อีพวกสปอยเออ
ทีนี้นะครับ การ spoil เนี่ยบางทีก็จะเกิดการโมโหกัน
อืม
แต่นี่ถึงกับเป็นคดีความกันเลยครับ
ยังไง
ทำไมคะ
คดีความนี้นะครับเกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาครับ
เออเออ
เมื่อแฟนหนัง
ค่ะ
Star Wars เนี่ย
อ๋อ
ถูกควบคุมตัวครับ หลังไปขู่ฆ่าเพื่อน
อ้าว ฮะ
อืม
ด้วยการส่งภาพตัวเองถือปืนครับ ไปให้ทาง Facebook
โอ้ my god
อืม
และขู่บอกว่าฉันจะใช้ปืนกระบอกนี้ ยิงนายเนี่ยแหละ ถึงโรงเรียนเลย
อืม โอ้
โอ้
หลังจากที่ฝ่ายโจทก์นะครับ
โหย
เปิดเผยตอนจบของภาพยนตร์เนี่ยเรื่อง Star Wars ภาคล่าสุดครับ The Force Awakens นะฮะ
เออเออ เออเออ
เออ
ให้เขารู้
อื
แค่นั้นเห
ก็โมโหสิ
ม
โอ้โห
รอ
โมโห
โอ้โห
ด้านตำรวจนะครับตั้งวงเงินประกันไว้ที่
หมดลุ้น
หนึ่งหมื่น เหรียญครับ
เออ
แล้วก็จะเริ่มพิจารณาคดีกันในประมาณปีหน้า ซึ่งหากผิดจริงเนี่ยจะถูกจำคุกถึง ยี่สิบ ปีเลยนะครับ
โอ้โห
แต่เคสนี้เนี่ยกรณีนี้ในในสังคมออนไลน์เราจะเห็นได้ว่า
เออ
โอ้โห เรื่อง Star Wars เนี่ย
เออเออ
มีคนค่อนข้างไม่พอใจมากสำหรับพวกที่จะมา spoil ว่าหนังจบยังไงนะครับเพราะว่าทุกคนก็อยากรู้ว่า
ใช่ จบยังไง
เออตายแล้ว
อยากรู้ด้วยตัวเองว่า
ถูก
มันเกิดขึ้นจริง
ในโรง
แล้วคนอื่น
นะคะ
เป็นยังไง
บอกให้นี่มันหมดความตื่นเต้นไปเลยนะ
ครับผมก็
แต่บางคนชอบนะอย่าง
แต่แต่อย่างพี่
อ้าว
ส่วนตัวชอบแบบอยากรู้ตอนจบเป็นยังไงจะได้แบบไปตามลุ้นอีกทีหนึ่งไง
ชอบพี่ก็ชอบ ใช่แต่ส่วนตัวผมชอบผมชอบอย่าง
ชอบชอบนะแล้ว
ซะ
นี้จริงๆ
แต่คนแล้วแต่
งั้น
เออแต่ว่าแต่สำหรับ
คนเนาะชอบนะ
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ค่อยชอบ
อ่าอย่างคุณ
อยากลุ้นเอง
ไปลุ้นเองในโรง
คุณกิตตินันเนี่ยเป็นคนส่วนใหญ่
โอเค
เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาจะไม่ชอบให้ spoil
ใช่ใช่ก็จะไม่ชอบให้คน spoil
ใช
อ๋อพวกคุณเป็นคนส่วนน้อยว่าอย่าง
เออ่
ใช่ผมอันนี้ยอมรับความจริงครับเพราะว่า
นั้น
จริงจริงจริง
โอเค
ในสังคมออนไลน์เนี่ยเขาว่ากันมากเลยสำหรับเขาถึงขนาดขู่เลยนะใคร spoil เนี่ยโดนแน่ๆเลยนะฮะสำหรับ
อืมอาจจะโดนถล่ม
อืม
เรื่องนี้ Star Wars ครับ
ได้นะ ค่ะของนี่นิวค่ะปิดท้ายกันที่วงการฮอลลีวูดค่ะ
ฮอลลีวูดนะฮะ
อืม
ใช่เราจะพาไปดูกันว่า
แป้งหอมเย็น
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่นะฮะ
เราจะพาไปเราจะพาไปดูกันว่านักแสดงฮอลลีวูดคนไหนเนี่ย
อ๋อ
มีค่าจ้างคุ้มกับรายได้บ้าง
อ๋อ
สมมติผมจ้างผมจ้างนักแสดงเนี่ยคนไหนน่าจะคุ้มที่สุดใช่ไหมและคนไหนที่น่าจะ
เออ น่าจะคุ้มที่สุด
เออ
ไม่คุ้มใช่ไหม
ใช่ มีทั้งสองอย่างเลย
อืม
อ่ายังไงครับ
ค่ะ โดยทางฟลอปค่ะได้จัดให้จอห์นนี่เดฟค่ะ เป็นนักแสดงที่ไม่คุ้มค่าตัวมากที่สุดค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาเนี่ยเรียกรายได้กลับมาเพียงแค่
ฮะ
หนึ่งจุดแปด ดอลลาร์ ต่อค่าตัว หนึ่ง ดอลลาร์ที่จ่ายไป
อ่ะสมมุติจ่ายไปหนึ่งดอลลาร์
อืม
ได้กลับมาแค่
ไม่กี่บาท
แปดเซน
เออ
อะไรประมาณนั้นนะคะเออซึ่งถือว่าแบบเป็นเป็นค่าตัวที่ต่ำมากเมื่อเทียบกับนักแสดงคนอื่นๆนะคะ
แปดสิบเซน อ่าฮะอ่าฮะ
อืมอืม
นอกจากนั้นค่ะยังมีทั้งวิลสมิธค่ะแบรดพิตต์
เออ เออ
แชนนิงทาทัมค่ะ แล้วก็ทอมครูซเนี่ยตามลำดับ
อืม
อืม
ลงมา
ครับ
ฮะ
ส่วนคนที่ทำรายได้คุ้มค่าตัวที่สุดเป็นใครรู้ไหมคะ
ใครครับ
ใคร
เขาคือกัปตันอเมริกัน
อ๋
โอ
คริสอีแ
อ
้
วน
คริสอีแวนไม่ใช่จอห์นนี่อีแวนนะ
ใช่ไม่ใช่ค่ะทำรายได้คืนมาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดแปด ดอลลาร์
เฮ้ย
ต่อหนึ่งดอลลาร์ตามมาด้วย
คือมันเยอะมากเลยนะ
ใช่อ๋อแล้วก็ตามมาด้วยมิลาคูนิสค่ะสการ์เลตโจแฮนสันกวินเนสพาโชแล้วก็เอมมาสโตนค่ะ
เยอะ เออ อ้าวแล้วถ้าเป็นคุณนินิว
ครับผม
ของนี้นิวก็ ไม่รู้ค่ะ
นินิวคืออะไรครับ
ไม่รู้
วิดีโอคืออะไรคะ
คุณนินิวคืออะไรครับ
หมายถึงว่าค่าใช่ค่าตัว
ค่าตัวใช่ไหม ดิฉันคงอยู่ท้ายเอาฟรี
โอ้ยนินิวฟรี
ฟรีเลย
ค่ะ
ฟรีครับจ้างจ้าง
เหรอ
แรงกว่าอีกอ่ะ
นินิวได้เลยนะครับ นินิวจ้างได้เลยนินิวฟรี
เขาไม่ขอเป็นเงินเขาเป็นอย่างอื่น
ขอเป็น
ขอเป็นอย่างอื่น
เป็นอะไรครับขอเป็นปอนไหมขอเป็นปอนไหมขอเป็นปอนไหม
เป็นค่าอาหาร โอ้ปอน no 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 ไม่ไหวนะคะ
ไม่เอาใช่ไหมกลัวกินขนมปังไม่ไหว
เป็นค่าข้าวเป็นอะไรอาหารกลางวันก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เป็น อ๋อหรอครับอ๋อจ้างไปทำอะไรดีฮะ
แหม
อะไรก็ได้ค่ะที่
อะไรก็ได้
งั้นเดี๋ยว
คุณอยาก
นะครับ
ผมจ้างไปทำสวนที่บ้านกันละกัน
ต้องการ
นี่พูดเหมือนบ้านตัวเองมีสวนนะครับโอเคครับ
โอเคครับและนี่ก็คือเรื่องราวข่าวเด็ดที่เราคัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันในวันนี้นะครับ ยังมีอีกหลากหลายเรื่องราวที่ท่านผู้ชมคลิกอ่านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
อย่าลืมนะครับคลิกเดียวรู้เรื่องอ่าน Manager Online สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ